หรือการเคลื่อนไหวไม่เป็นธรรมชาติ สาม ใบหน้าที่ไม่สอดคล้องกัน อย่างเช่น ใบหน้าจะไม่เรียบ ผิวแวบหายไปหายมา หรือว่ามีริ้วรอยรอบหน้าผากและแก้ม รวมถึงไฝบนใบหน้า
You're going to be back on Monday.
สี่ แสงไม่สม่ำเสมอ เงาผิดปกติไม่เป็นธรรมชาติ จุดสังเกตที่สำคัญก็คือดวงตาคิ้วแล้วก็แว่นตาค่ะ
อันนี้ต้องดูดีๆนะคะ ใครดู YouTube Facebook บ่อยๆนะคะ
ห้า ผมและหนวดเคราดูแปลกๆ หรือเคลื่อนไหวไม่เป็นธรรมชาติ หก การกระพริบตาอาจจะบ่อยเกินไป หรือไม่ก็น้อยเกินไป และอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยป้องกันตัวเองได้นะคะ ก็คือคิดไว้ก่อนเลยว่าคนที่เราเห็นเหล่านี้มันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะมาพูดอะไรแบบนี้ ถ้าเราเริ่มเอ๊ะ เราก็มีโอกาสรอดค่ะ และนอกจากมุกยอดฮิตที่บอกไปเนี้ย ก็ยังมีอีกหลายมุกเลยที่มิจฉาชีพมักจะนำมาใช้ หนึ่งในกลโกงที่เจอบ่อยๆ แล้วก็ขอเรียกว่าเป็นกลโกงแบบคลาสสิก เพราะว่ามีมายาวนานเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วก็ยังคงใช้ได้ผลอยู่ในทุกวันนี้ ก็คือการฟิชชิ่งค่ะ เรามักจะเจอคนร้ายส่งลิงก์มาให้เรากดแล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา หรือว่าข้อมูลอะไรที่เป็นความลับของเรา ซึ่งเราก็เข้าใจว่านั่นน่ะเป็นเว็บไซต์ของจริง เป็นที่ที่สมควรที่เราจะต้องกรอกข้อมูลไปให้จริงๆ เราก็เลยเผลอให้ข้อมูลจริงของเราไป แล้วเนี่ยก็ทำให้คนเสียเงินกันมานักต่อนักแล้วนะคะ มุกนี้ไม่ได้ใหม่ค่ะ แล้วคนร้ายก็ยังใช้หลอกเราอยู่เรื่อยๆ แล้วฟิชชิ่งที่ว่านี้มันคืออะไร เราจะสังเกตยังไง จะป้องกันตัวเองยังไง แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราถูกฟิชชิ่งเขาแล้ว ฟิชชิ่งก็คือเทคนิคการหลอกลวงที่คนร้ายจะใช้วิธีหลอกให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลให้กับเขา โดยอาจจะใช้วิธีทำหน้าเว็บไซต์ปลอมขึ้นมา โดยเว็บไซต์นั้นน่ะจะหน้าตาเหมือนกับของจริง อย่างเช่นที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือเว็บไซต์ธนาคาร หรือว่าหน้าล็อกอินโซเชียลมีเดียทั้งหลาย แล้วก็จะมีแบบฟอร์ม หรือว่ามีช่องเอาไว้หลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลจริงๆของเหยื่อลงไป ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี Username Password เลขบัตรประชาชน หมายเลขบัตรเครดิต ข้อมูลความลับของเรา หรือข้อมูลอื่นๆที่อาจจะทำให้เราถูกแฮ็กบัญชีของเรา แล้วก็เสียเงินได้ ก็แน่นอนละเรากรอกข้อมูลจริงของเราให้เขาไป เมื่อคนร้ายได้ข้อมูลจริงเหล่านี้ เขาก็เอาไปล็อกอินโซเชียลมีเดีย เอาไปล็อกอินธนาคาร หรือเอาไปสวมรอยเป็นเราได้สบายๆ ซึ่งการฟิชชิ่งนี้ก็มีมานานแล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนที่อาจจะยังไม่ทราบ แล้วก็ยังมีคนที่ถูกหลอกอยู่เป็นประจำกันเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่า สัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกว่าเราอาจจะกำลังถูกฟิชชิ่งอยู่ก็ได้ อย่างแรกเลยก็คือ ถ้ามีคนที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคย หรือไม่เคยติดต่อมาก่อน โดยที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาทางออนไลน์ แล้วอยู่ๆก็ทัก Facebook มาซะงั้น ก็ให้เอะไว้ก่อนเลยว่าชักจะแปลกๆแล้วล่ะ สัญญาณต่อมาก็คือ เราอาจได้รับอีเมลแปลกๆจากแหล่งที่มาที่ไม่น่าเชื่อ อย่างเช่น มีอีเมลส่งมาว่าคำสั่งซื้อของคุณมีปัญหา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้สั่งสินค้า อันนี้แหละมิจจี้แน่ๆ แต่หากเรามีการสั่งสินค้าช่วงนั้นจริงๆ มันก็ดูเนียนขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปเช็คในแพลตฟอร์มที่เราสั่งอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แพลตฟอร์มเหล่านั้นก็จะมีสถานะเกี่ยวกับการขนส่งให้เราดูอยู่แล้วจริงไหมล่ะ บอกเลยนะคะว่าการ phishing ทางอีเมลมีทุกวันค่ะ เปิ้ลยังรับอีเมลแบบนี้อยู่เป็นประจำๆแต่ไม่หลงกล ลบอีเมล phishing เหล่านี้ออกไปซะก่อน คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ สัญญาณที่สาม ส่งข้อความมาบอกให้เราทำบางอย่างทันที อารมณ์ขู่ให้กลัวค่ะ เช่น ต้องชำระค่าเน็ตตอนนี้ ไม่งั้นจะไม่สามารถเล่นเน็ตได้ โปรดชำระผ่านลิงก์นี้ นั่นไง เกิดความกลัวก็รีบกดไปแล้วก็กรอกข้อมูลทันทีหลงกลได้เลยนะคะ
สิ่งที่ต้องระวังมากๆลิงก์ที่มา กับข้อความนะคะกับข้อความนี้มันจะให้เรากดลิงก์อันนี้ต้องระวัง
สัญญาณที่สี่มีคนมาขอข้อมูลส่วนตัวของเราเช่น เบอร์โทรที่อยู่เลขบัตรประชาชน
ไม่ควรกดเลยนะคะ
เลขบัตรเครดิต หรือรหัสผ่านต่างๆ ใครมาขอก็อย่าให้กันง่ายๆล่ะ สัญญาณที่ห้า มีคนพยายามชวนให้เราคลิกลิงก์แปลกๆ หรือลิงก์ที่ดูไม่น่าเชื่อถือค่ะ ทีนี้ถามว่าเขาจะ phishing กันไปทำไม ที่พบได้บ่อยๆเลยก็คือ คนร้ายต้องการจะสวมรอยเป็นเราค่ะ ก็คือเขามาหลอกเอาข้อมูลของเราที่มันจำเป็นสำหรับการที่จะล็อกอิน ไม่ว่าจะเป็นล็อกอิน Facebook ไอ จี โซเชียลมีเดียทั้งหลาย หรือแม้แต่การที่จะล็อกอินเข้าใช้ทำธุรกรรมต่างๆทางการเงิน ถ้าเขาได้ข้อมูลที่มันจำเป็นเหล่านี้ไป แล้วเขาก็แค่ไปล็อกอิน เสร็จแล้วเขาก็เข้าไปได้ เมื่อเขาเข้าไปได้นั่นคือเขาก็สวมรอยเป็นเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แค่ไปเปลี่ยน password ให้เจ้าของตัวจริงอ่ะไม่สามารถเข้าได้อีกต่อไป แบบนี้ที่หลายๆคนเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยเขาถูกแฮ็ก ซึ่งมันก็ถูกแฮ็กกันด้วยมุกตื้นๆกันแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็ถูกยึดบัญชีไปจนเกิดความเสียหาย ดังนั้นมาดูสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังและควรทำก็คือ
อย่างแรก เมื่อมีใครส่งอะไรมา เช่นอีเมล ให้สังเกตการสะกดคำว่าถูกต้องหรือไม่ เขียนตามหลักไวยากรณ์หรือเปล่า และข้อความที่บอกให้เราทำตาม หรือทำอะไรโดยทันที และข้อความที่มีการขอรหัสผ่าน บัตรประชาชน เลขบัตรเครดิต หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของเรา อันนี้อย่าให้ อย่าทำตามเด็ดขาดเลยนะคะ สอง อย่าคลิกลิงก์หรือเปิดไฟล์แนบจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล Messenger หรือข้อความอื่นๆ แม้ว่าจะอ้างมาจาก Facebook ก็ตาม สาม เช็คอีเมลหรือเบอร์มือถือที่ส่งแจ้งเตือนมาหาเราให้ดีว่าเป็นของจริงไหม เพราะมิจฉาชีพมักจะใช้อีเมลปลอมที่มีลักษณะคล้ายกับบัญชี Facebook จริงๆ แต่จะมีการดัดแปลงเล็กน้อย
และสิ่งสำคัญมากๆที่คนในยุคนี้จำเป็นที่จะต้องทำแล้วก็คือการเปิดใช้การยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนหรือว่า ทู เอฟ เอ ค่ะ ก็คือมีแค่ username กับ password ยังไม่พอ จะต้องมีอะไรอีกหนึ่งอย่างที่จะสามารถทำให้ล็อกอินเข้าไปได้ ซึ่งการที่เราเปิด ทู เอฟ เอ หรือว่าการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนไว้เนี่ยนะคะ มันจะช่วยได้มากๆเลยค่ะ ลองนึกภาพนะคะ สมมุติว่าคนร้ายเขาได้ username กับ password เราไปจากการ phishing หรือวิธีใดก็แล้วแต่ก่อนที่เขาจะล็อกอินเข้าไปได้ เขาจะต้องมี โอ ที พี หรือว่าจะต้องมีรหัสอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ส่งมาที่เราโดยตรง ถ้าหากคนร้ายเขาไม่มีสิ่งนั้น เขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานหรือว่าไปสวมรอยเป็นเราได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราลองมาดูวิธีการเปิดใช้ ทู เอฟ เอ หรือการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนกันค่ะ ขอยกตัวอย่างจากบริการที่หลายๆคนก็ใช้ก็คือ Facebook
ง่ายๆเลยค่ะ เปิดแอป Facebook ขึ้นมา แล้วกดเมนู กดไอคอนรูปฟันเฟืองหรือการตั้งค่า กดที่ศูนย์บัญชี กดรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลย เวลาที่เราล็อกอินเข้า Facebook มันก็จะส่งให้ยืนยันตัวตนอีกขั้นตามที่เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล หรือเบอร์โทร เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนั่นเอง
และสิ่งสำคัญที่ไม่ควรจะทำ แต่เปิ้ลเชื่อว่าหลายคนทำแบบนี้อยู่ ก็คือการตั้งรหัสผ่านแบบรหัสเดียวใช้ทุกบริการทุกโซเชียล ก็เพราะว่าขี้เกียจจะจำมันจำยากใช่ไหมล่ะ แต่นั่นน่ะมันจะนำมาซึ่งความเสี่ยงนะคะ
บางคนไปตั้งรหัสผ่านเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ
ลองนึกภาพดูค่ะ ถ้าคนร้ายเขาได้รหัสผ่านของเราไปเขาก็ไปล็อกอินเข้าบัญชีหนึ่งของเราใช่ไหมคะ
เขาเดาได้ง่าย แล้วทำทุก
แต่เขาก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าบัญชีอื่นๆของเราได้อีก
ทุก ทุกอันที่เราต้อง login อันนี้อันตรายมากๆเลยนะคะ
ก็เพราะว่า เราใช้รหัสผ่านเดียวกัน ดังนั้นก็ไม่ควรที่จะใช้รหัสผ่านเดียวกันกับทุกแอป ทุก service หรือว่าทุกโซเชียล หรือว่าทุกบัญชีของเราค่ะ ส่วนวิธีการตั้งรหัสผ่านที่ดีทำยังไง ลองไปดูได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม หรือว่าที่เพจ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส นะคะ
หก ให้ติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสที่น่าเชื่อถือ เพราะนี่จะเป็นเหมือนป้อมปราการด่านแรกที่จะช่วยปกป้องข้อมูลต่างๆในอุปกรณ์ของเราให้ปลอดภัย และที่สำคัญควรอัปเดตให้ทันสมัยอยู่เสมอด้วยนะคะ เจ็ด เปิดใช้งานการแจ้งเตือนการเข้าสู่ระบบ ถ้ามีการเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของเราจากอุปกรณ์อื่น ก็จะมีแจ้งเตือนเข้ามา ซึ่งเราก็จะดูได้ว่าจากอุปกรณ์อะไร สถานที่ไหน ถ้าเราไม่ได้เป็นคนล็อกอินเข้าไปเองก็ให้กดว่า ไม่ใช่ฉัน เพื่อเตะเขาออกไปเลยค่ะ ห้ามเผลอกดยอมรับว่าฉันเองเด็ดขาด เพราะมิจฉาชีพอาจเข้าสู่ระบบของเราได้เลยนะ
เมื่อก่อนนี้เวลาที่เราเห็นเบอร์แปลกๆยาวๆดูประหลาดๆโทรมา เราก็มักจะเอ๊ะกันแล้วใช่ไหมคะว่าเนี่ยแก๊ง call center แน่ๆ เราก็มักจะไม่รับโทรศัพท์เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มรู้กันแล้ว แต่พอมีเบอร์ศูนย์สองโทรมา หลายคนก็ชักจะอุ่นใจว่าเออก็เป็นเบอร์บ้านเบอร์สำนักงานก็คงไม่ใช่แก๊งมิจฉาชีพหรือว่าแก๊ง call center แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เรื่องนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วเพราะแม้แต่เบอร์ศูนย์สองหรือแม้แต่เบอร์มือถือปกติธรรมดานี่แหละ
ตอนนี้เหมือนไว้ใจอะไรไม่ได้เนาะ
มิจฉาชีพเขาก็ใช้
อย่างในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เผยว่าพบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลอมเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ ศูนย์สอง โทรหรือส่ง เอส เอ็ม เอส หาประชาชน ซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพั ยี่สิบสี่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้แถลงมาตรการระเบิดสะพานโจรครั้งที่สอง ที่เป็นการจับกุมกลุ่มชาวจีนและชาวไทย ที่ร่วมมือกันเปิดบริษัทเช่าเบอร์ ศูนย์สอง เพื่อหลอกคนไทย ซึ่งคนร้ายก็ใช้เบอร์ ศูนย์สอง กว่าหมื่นเบอร์ และหลอกคนไทยไปมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านครั้งและนอกจากนี้ยังมีการใช้เครื่องส่ง
ส่วนมากก็จะมาเป็นกลุ่มจีนเทานะคะ
เอส เอ็มเอส ปลอมด้วย
นะคะฐานที่ตั้งเขาก็อยู่เขมรนี่แหละค่ะ
คราวนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะ
ช่วงนี้กำลังมานะคะ
ว่าแม้จะเป็นเบอร์ศูนย์สอง ก็ยังหลอกลวงได้อยู่ดี
แต่ ถ้าเกิดพรมแดนปกติก็น่าจะกลับมาอีกนะคะดังนั้นเราก็ต้องมีทักษะในการป้องกันนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเจอแบบนี้ก็ให้เอาเบอร์ศูนย์สองที่ว่านี้ ไปเช็คดูก่อนนะคะลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูว่ามันเป็นเบอร์ของสำนักงานหรือว่าของหน่วยงานที่เขาเอามาอ้างจริงๆหรือเปล่า แต่ถึงแม้จะเช็คแล้วตรง มันก็ยังเชื่อไม่ได้อยู่ดีนะคะ เรื่องนี้เตือนมาจากทางกสทชเลยค่ะ ว่ามีมิจฉาชีพใช้หมายเลข ศูนย์สอง หกเจ็ดศูนย์ แปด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  ที่เป็นเบอร์ของสำนักงานกสทชโทรไปหาเหยื่อ แล้วก็หลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่กสทชโทรมาจริงๆ โดยอ้างว่าจะระงับเบอร์โทรศัพท์ของเรา เนื่องจากเบอร์โทรของเราเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ สำนักงานกสทชเลยออกมาแจ้งและเตือนเลยว่าไม่มีนโยบายโทรศัพท์ไปหาประชาชนเพื่อระงับการใช้หมายเลขโดยเด็ดขาดนะคะ
ก็เอไว้นะคะถ้าเป็นหน่วยงานราชการเขาจะไม่โทรมาเพื่อที่จะให้เราบริการทางออนไลน์
ซึ่งจริงๆแล้วการที่คนร้ายเขาจะทำให้มีวิธีในการโชว์ขึ้นมาให้เป็นเบอร์หน้าโทรศัพท์ของเราเขาก็ทำได้นะคะ
เราควรจะไปติดต่อที่สำนักงานที่ตั้งเขานะคะ
เห็นไหมคะว่าโลกนี้อยู่ยาก งั้นจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้เรารู้ได้ว่าคนที่โทรมาจริงหรือว่าเป็นมิจจี้กันแน่ ก็ถ้าใครเจอแบบนี้ให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะคะว่าอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ อย่าเพิ่งกด add ไลน์อย่ากดลิงก์ใน เอส เอ็ม เอส หรือข้อความทางไลน์ตามที่เขาบอกมา แต่ที่ควรทำเลยก็คือถามชื่อถามเรื่องเอาไว้ แล้วก็หาเรื่องวางสายไปก่อน จากนั้นก็ให้โทรไปที่สำนักงานนั้นจริงๆ ถ้าเรื่องที่เขาแจ้งมามันเป็นเรื่องจริง เราค่อยดำเนินการต่อค่ะ แต่ปกติแล้วหน่วยงานราชการเขาไม่โทรหาเราตรงๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครเจอแบบนี้ก็ให้เอ๊ะไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วทุกคนทราบไหมคะว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่เป้าหมายในการที่เขาจะจ้องเล่นงานก็ยังเปลี่ยนด้วย เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าคนที่น่าจะเป็นเป้าเนี่ยก็คือผู้สูงอายุที่อาจจะไม่ค่อยทันกับเทคโนโลยีหรือว่าใช้เทคโนโลยีไม่ค่อยเป็นแล้วก็ไม่มีลูกหลานคอยแนะนำใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ แม้แต่วัยรุ่นก็โดนหลอกได้แล้วก็เป็นเป้าเหมือนกัน
ช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ มีนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกว่า สองร้อย ราย มูลค่าความเสียหายกว่า สาม ล้านบาท ซึ่งพฤติกรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งนี้จะทำงานกันเป็นทีม เริ่มจากปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรศัพท์หาเหยื่อ อ้างว่าเหยื่อเกี่ยวข้องคดีต่างๆ แล้วข่มขู่ให้เหยื่อหวาดกลัว แล้วหลังจากนั้นก็จะให้เหยื่อไปหาสถานที่เงียบๆเพื่อคุยกับโจร และสั่งห้ามบอกใครเด็ดขาด หลอกให้เหยื่อกักตัวเองอยู่ในห้อง หลังจากนั้นก็จะให้เหยื่อโอนค่าการดำเนินคดีก่อน และควบคุมเหยื่อผ่านทางออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่แค่หลอกเงินจากเหยื่อยังไม่พอ แต่ยังหลอกให้เหยื่อหลอกลวงผู้ปกครองของตัวเองด้วย โดยจะให้เหยื่อสร้างสถานการณ์ทำเป็นโดนลักพาตัวพร้อมสั่งให้เหยื่อพิมพ์ข่มขู่ผู้ปกครองเพื่อให้โอนเงินให้ได้มากที่สุด
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะถ้าใครตามข่าวก็จะได้เห็นนะคะ
ใครที่เจอมุกเหล่านี้ก็อย่าลืมเอ๊ะ แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ถ้าใครพลาดพลั้งโดนหลอกไปแล้วก็สามารถที่จะแจ้งความได้ที่สนใกล้บ้าน หรือว่าสนในที่เกิดเหตุ หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แต่เอิญไม่อยากแนะนำให้แจ้งความออนไลน์ค่ะ เมื่อก่อนมันอาจจะโอเค แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเว็บแจ้งความออนไลน์ปลอมที่ทำขึ้นมาโดยมิจฉาชีพ มีเพจแจ้งความปลอม เพจร้องเรียนปลอม เพจขอความช่วยเหลือเพื่อจะเอาเงินคืนปลอม ซึ่งทำมาโดยมิจฉาชีพค่ะ ก็เลยกลัวว่าถ้าหากไปแจ้งความออนไลน์ เดี๋ยวเราอาจจะพลาดพลั้งไปเจอของปลอม แล้วก็โดนหลอกซ้ำเข้าไปอีก แบบนี้ก็เลยไม่แนะนำนะคะ ถ้างั้นก็ไปที่สนเลย น่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริม
อันนี้คนแนะนำว่าถ้าเกิดมีกรณีแบบนี้หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ไว้ใจไม่ได้อีกนะคะ อยู่ยากเนาะโลกนี้เนาะ นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์นะไปที่สถานีตำรวจนะคะ เพื่อแจ้งจะชัดเจนกว่านะคะ นอกจาก ในเรื่องของออนไลน์ต่างๆเนี่ย ด้วยความที่ มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะทำงานอยู่บนฐานความกลัว
โอเคครับ ท่านผู้ชมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
ความโลภความรักนะคะ
ช่องมานาเฮาครับ มื้อนี้พามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง
เป็นกับดักนะคะที่ทำให้สูญเงินล้านได้นะคะเพราะว่าบางครั้งที่เขาโทรมาขู่เนาะ
รู้ทันสื่อครับ วันนี้บ่าวเบิ่มเกี่ยวกับสูงวัยรู้ทันสื่อ
ถ้าเราไม่ยั้งคิดดีๆนะขู่เอ่อเหมือนกับว่า
ในโครงการ
บางครั้งว่าเรา
ส่งเสริมการเรียนรู้ผู้สูงอายุในชุมชน
ไปส่งของที่ผิดกฎหมายนะคะ
หรือสูงวัยรู้ทันสื่อครับ
จะต้อง มารีบมา มาเคลียร์กับตำรวจนะคะ มีแจ้งมาจาก ชลบุรีมั่งนะคะเราก็แปลกใจเอ้าเราอยู่อุบลทำไมต้องมีตำรวจ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม